ครับที่ได้เดินทางมาร่วมกันฟังสวดอภิธรรมศพในวันนี้ถ้าหากว่ามีสิ่งอื่นสิ่งใด หรือว่าทางคณะเจ้าภาพต้อนรับขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ตาม ทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบประทานอภัย มาณโอกาสนี้ด้วยกันนะครับ
วันนี้คืนที่สองแล้วนะ คืนที่สองเออ
คืนที่สองแล้วคืนที่สาม
ก็จะเป็นอยู่สองงานเนาะทางนี้ก็
ไม่ทันไม่ทัน ได้ อะไรอยู่
อ่ะอันนี้ กับเพื่อนนางพ่อ
ร้านโจ๊กหมูท่าข้าม มอเตอร์ไซค์วิน
เอาไว้ เอาไว้ให้แขกวันพรุ่งนี้เนี่ย เอาไว้ให้แขกวันพรุ่งนี้
เอาไปกินมั่งก็ได้เอาไปกินเลย
ครับขอถวายความเคารพความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย สมเด็จพระพุทธาจารย์สงฆ์ เป็นที่พึ่งของเราชาวพุทธทุกท่าน ขอกราบนมัสการอดีตบุรพาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดสะแกงาม ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าวันนี้ ก็จะเป็นการ อภิธรรมศพของคุณพ่ออำนวยใจสุวรรณ ซึ่งจะเป็นค่ำคืนที่สองของการสวดอภิธรรมศพนะครับซึ่งเมื่อสักครู่
สวัสดีค่ะคุณแม่ซูซาน่าสวัสดีนะคะ
พระคุณเจ้าในวัดได้แสดงนามทั้งสี่รูปนั้น
เอ่อป้าที่บ้านก็ได้รับแล้วนะคะ
ก็คงจะได้ให้ความเมตตากับทางคณะเจ้าภาพ
คุณสายยันสวัสดีค่ะ
นะครับก็คงจะได้เดินทางเข้าสู่
แม่ซูซาน่าขอแสดงความ
ศาลาพระอนุสรณ์พระพัฒแห่งนี้
อ่าเสียใจทั้งอ่าสอง
นะครับแล้วก็ได้ขึ้นประกบอาสนะสงฆ์
ค่ะป้าท้ายบ้านและป้าดาค่ะ
เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีการในการสวดอภิธรรมศพของคุณพ่ออำนวยใจสุวรรณในค่ำคืนที่สอง นะครับและส่วนสำหรับในขณะนี้พระคุณเจ้าในวัดได้แสดงนามทั้งสี่รูปนั้น
อืมนะคะ
นะครับก็ได้เดินทางเข้าสู่ศาลา พระอนุสรณ์พระพัฒแห่งนี้แล้วนะครับแล้วก็กำลังจะได้ขึ้นประกบบนอาสนะ
อืม อืม คุณเคเคสวัสดีค่ะ คุณสุขใจ นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้นะคะช่วงนี้ไม่ค่อย
ครับและลำดับต่อไป ผมก็จะขอกราบเรียนเชิญคุณอาแจ๋ว
มีเวลาเข้าไปดู YouTube เลยอ๋อขอบคุณนะคะ
นะครับคุณอาแจ๋ว
คุณ
ได้เป็นประธาน
คุณชาญนะคะขอแสดงความเสียใจ
ในการจุดเทียนธูปสวิตไฟฟ้าเพื่อเป็นการสักการะบูชาพระธรรม
ด้วยนะคะขอบคุณครับอืม
ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
อ่าตามแก อ่าอะไรนะตาแกสบายแล้วป้าไม่ต้องเจ็บ อ่าปวดใช่ค่ะคุณประกาศสวัสดิค่ะดีแล้วป้าท้ายบ้านทำอะไรให้อ่า เรียบร้อย
ครับลำดับต่อไป
ค่อยกลับมา
ผมขอกราบเรียนเชิญ
ใช่ค่ะ เออเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
คุณอาณา นะครับได้เป็น
คุณจินดารัตน์สวัสดีค่ะ
ตัวแทน ของทางคณะเจ้าภาพ จุดธูปเทียนสวิตไฟฟ้าเครื่องตั้งเคารพศพ
ไปลุงพันธุ์ก็เดียวก็อยาก
ของคุณพ่ออำนวยใจสุวรรณ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
จ้ะ
ครับลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจประนมมือนะครับเดี๋ยวเราจะได้บูชาพระสมาทานศีลและก็รับศีลพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อะไรลูก
สังฆังนะมามิ
ไอ้นอนทุกวัน ทิ้ง
สาธุมะยังภันเต
ไม่เอา
วิสุงสุราชนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตมาสัมพุทธัสสะ นะโม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ซีเนาะ
มองหาเอ๊ะคนไหนว่าถามมาเก่ง ก็นั่งอยู่หน้าไง
ไม่ใช่นะ อืม จ้ะ อืม